อ่ามาลุกมา ไปได้มาบาย
ไปทิ้งขี้มาครับ
เป็นทิ้งฉี่ไม่ได้นั่นพูดดีๆเพราะๆหน่อย
ไปไปไปท่าปัสสาวะมา
อ๋อ อยากกินแบร์ไม่ใช่เหรอ
ครับ
แหมอยากกินปุ๊บส่งมาปั๊บเลยอะเอาเอายาอะไรมากิน
แก้อักเสบกับแก้ปวดครับ
โอเคเอามานั่งนี่มานั่งมานั่งเอาหันโต๊ะมาดีๆหันโต๊ะมาขวาง
พี่ตั้มผมขอแบนยาแก้อักเสบเม็ดหนึ่งนะ
เอามานี่มานี่
พระ
เอาหันมาหันหันมาหันมาก่อนหันโต๊ะมาบิดโต๊ะมาเส้นช่วยยกโต๊ะหันมาตายาว
ตายาว
เร็ว มีคอมฟอร์ตร้อยด้วยจะได้นั่งหันหน้ามาพร้อมกัน ขอเวลาสักห้านาที อ่านั่นแหละนั่นแหละเอาเถอะมาเถอะมาเถอะมาใกล้ๆพี่ตั้ม เถอะมา
เข้าไปเข้าไปชิดเลย
เถอะมาชิดหน่อย
เออเข้าไปชิดชิดดิชิดเลยเออ
ชิดนี่ชิดปูนนี่ โอเคเอาติดติดติดไปอีก
เออ
อ่าเถอะเข้ามา
พอ
อ้าวนั่งมานั่งด้วยกัน อ่าอยากกินแบรนด์บำรุงเหรอ
ครับ ให้มันหายเบลอหายสมองล้าครับ
อ๋อถ้ากินถ้าได้แบรนด์แล้วหายเบลอร์ใช่ไหม
เพราะว่ากินยากินยาง่วงกินยาแล้วมันเพลียจริงแต่มันมันนอนไม่หลับมันงุนงิดหนีก็ไม่รู้
อ่า เหรอ เหรอ เออเซิร์ชกินแบรนด์เป็นไหม
ยาอะไรก็ไม่รู้
รู้จักแบรนด์ไหม
เคยกินสองสามครั้งครับไม่กินแล้วครับมันคาวครับ
ทำไมอ่ะไม่ เป็นข้าวเหรอ
ครับ
แล้วเอฟ
อร่อย
ซี เขาซื้อให้ทำไงเนี่ย
เจ๊ผมมาเหรอครับ
อ่า
ครับก็กินได้ครับ
ต้องกินนะ
ลองดูลองดูลองดูสักคนละสองลองดูสักคนละขวด
อ่ามันลองดูลองดูถ้ากินไม่ได้ก็ว่ากันไป
ครับ
เอาละมาพูดถึงมาปุ๊บแบรนด์เข้าทันทีเลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอยู่นะ อ่านี่ขอขอบคุณด้วยนะ
พี่ตั้มผมขอสองเลยป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นะอ่าขอบคุณด้วยครับ เอฟ ซี ที่มอบอ่าแบรนด์มาให้นะส่งจากเซเว่นเลยนะ
ครับ
อ่ามารวดเร็วทันใจจริงๆ
ขอบคุณครับ
นะอ่าขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับพีเอสซีครับ
ขอบคุณครับ พี เอฟ ซี ครับ
อ่าเดี๋ยวเปิดกินคนละขวดเดี๋ยวก่อนนะ อ่าขอขอขอบพระคุณด้วยนะ
ครับขอขอบคุณครับ
อ่าคนละขวดเปิดไป ขอบคุณอ่าอันนี้ของอ่าเปิดเลยเส้น
ขอบคุณครับ
เขาส่งมาให้สี่ขวดนะคนละสี่ขวด แต่พี่ตั้มกินน้ำเปล่าซะแล้ว พี่ตั้มหน่อยล้อเล่นหยอกหยอกหยอกนะอ่าเปิดเปิดทานเลยเปิดกินเลย อืม ทีละคนทีละคนใจเย็น อ่าเป็นไง กินวันละขวดพอนะไม่ไม่ใช่วันละสองขวดสามขวด อ่าเป็นไงเหม็นข้าวไหม
ครับ ไม่เหม็นครับ
อ่าเมื่อกี้บอกเหม็นข้าว ชื่นใจยังบาย
กินได้แล้วครับ
บาย ชื่นใจแล้วนะ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยว บายต้องกินวันละขวด
ครับ
นะ วันละสองขวดสามขวดถ้าให้บายบายกินหมดมาราธอน
มา
เส้นใส่กระเป๋าของเส้นไป อันนี้ของเส้นเส้นกินวันละขวดนะลูก
ครับ
อ่าเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บไปนะ แล้ววันนี้เนี่ย เอฟ ซี เขา บายเอฟ
ครับ
ซี เขาสา ส่งแบรนด์มาให้เนี่ยส่งมาจากเซเว่นเลยนะอย่างไวจัด
อ้าว
เอาเอาทำดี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  อุตส่าห์ซื้อมาให้แล้ววัน แล้ววันนี้ยังไงนักร้องว่ายังไง จะร้องได้ไหมเพลงอ่ะประกวดวันเนี้ย ตอนเย็นมีประกวดนะ
มัน มัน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 เพลียครับแล้วมันก็หงุดหงิดด้วยอะ
เอาอีกแล้วแบงก็ได้กินแล้ว เอฟ ซี เอามาให้แล้วเริ่มหงุดหงิดอีกแล้ว มันมันเราต้องลั่นสักทีมั้งเจ้าเล่ห์เหรอ เจ้าเล่เจ้าเล่ห์ใช่ไหม
เปล่าครับร้องเพลงร้องเพลงก็ได้
เออเจ้าเล่ห์ใช่ไหม
ไม่รู้ทำผือได้แค่ยบแหล่
เราเนี่ยมันมันชอบต่อรองไงมันฉลาดไงฉลาดมาก เนี่ย เอฟ ซี เขาสงสารเห็นไหมเนี่ยบอกบอกอยากกินอ่าแบรนด์
ไม่รู้ทำผือได้แค่ยบแหล่เขาแค่แค่ก็ไม่กล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวซ้อมร้องเพลงอ่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนทีละคนบอกขอบคุณครับที่ส่งแบรนด์มาให้
ขอบคุณครับที่ส่งแบรนด์มาให้พี่เทนบอกเลย
ขอบคุณครับที่ส่งแบรนด์มาให้ครับ
ขอบคุณครับที่ส่งแบรนด์มาให้ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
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 ได้ทานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้ทานเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ทานเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค